สวัสดีครับผมโรบอทจากแคสตาร์ทซีสปอร์ตครับ วันนี้ผมจะมาสอนการดาวน์โหลด Garena Plus นะครับ อย่างแรกเข้าไป Google Chrome เลยนะครับ แล้วเขียนว่า G Garena G A R E N A Garena ครับ แล้วก็กด Garena ประเทศไทย เมื่อเรากด Garena ประเทศไทยเสร็จแล้วเราก็กดผลิตภัณฑ์ แล้วก็กด Garena Plus ตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วคุณก็กดดาวน์โหลด Garena เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมโหลดมาแล้วก็จะได้เป็นโปรแกรมรูปหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ อย่างแรกคุณก็ต้องมาเปลี่ยน ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับ การสมัคร ID Garena นั่นเอง ผมว่าบางคนอาจจะสมัคร ID กันไปแล้วนะครับ การสมัคร ID Garena คุณเข้ามาสร้างบัญชีผู้ใช้ตรงนี้เลยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ มาแล้ว Garena ผมอยากให้ทุกคนมากดไลค์เพจ StarTos.T-Spot ให้ผมด้วยนะครับ นี่คุณก็สร้าง ID คุณมาเลย คุณจะเอาได้แบบคุณจะเอา Gmail หรือ Hotmail ก็ได้นะครับ เขียนลงไปเลย นี่ครับ เราก็ได้แล้ว แต่ถ้าขึ้นอย่างนี้แปลว่ามันถูกใช้งานไปแล้วนะครับ คุณก็นี่ครับ เราได้แล้ว อันนี้ก็คือ ID ก็คือรหัสบนตรงนี้คือ ID ผู้ใช้หรือ Gmail ของท่านนะครับ แล้วก็เขียนไปเลย ID เป็นอันนี้แปลว่าถ้าขึ้นอย่างนี้คุณต้องเปลี่ยนเป็น ID ผู้ใช้ใหม่นะครับ ครับ ถ้ามันรหัสผ่านไม่ตรงก็คุณก็ลองใส่ใหม่ได้นะครับ มันก็เขียนตัวอักษรตามนี้เลยนะครับ I E G A N D N แล้วก็ T H E แล้วกดสมัครเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ถ้าคุณสมัครได้คุณจะขึ้นอย่างนี้เลย หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ คุณก็ล็อกอินไปเลย ถ้าคุณจะแบบไม่ใช่ร้านเกมนะครับ คุณก็จดจำรหัสไว้เลยถ้าเล่นบ้านนะครับ ไม่ต้องกลัวใคร ไม่ต้องกลัวลืมรหัส แต่ก็จำไว้ได้หน่อยก็ดีนะครับ ถ้าคุณแบบคอมคุณพังหรือถ้าคุณต้องลบการีน่าโหลดใหม่ คุณจะเกิดอาการลืมรหัสแล้วคุณจะเสียดายนะครับ มาดูข้างบนก่อนเลย คุณก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้เป็นอะไรก็ได้ F A F C อะไรก็ได้ F C F C Robot แล้วก็อันนี้คุณก็ถ้าคุณไม่อยากให้เพื่อนคุณโทรมานะครับ คุณแสดงเป็นออฟไลน์นะครับ นี่คุณก็สามารถเปลี่ยนรูปของคุณได้ โดยที่มันเขามีกำหนดให้แล้วนะครับ นี่ครับรูปมีหลากหลายเลย หรือว่าคุณมาจากโปรไฟล์ของคอมคุณเลย ผมจะตั้งรูปเป็นรูปนี้นะครับ ตั้งรูปไปแล้ว เขียนข้อความอะไรตรงนี้ก็ได้จุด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  แล้วการทอล์กนี่นะครับ มันคือ คนเล่นเยอะมากเลยนะครับทอล์กนี่ อย่างแรกคุณสามารถเข้าไปดู ID ของคุณได้เลย ไปดูดีเจคนอื่นที่แสดงรายการ แสดงถ่ายทอดสดหรือสตรีมเกมอยู่ การสตรีมเกมคุณอย่างแรกคุณก็ต้องสร้างห้องเป็น Point Blank จะคุณปุ๊บสร้างห้องเสร็จแล้วรอแป๊บนะครับ เมื่อคุณสร้างห้องเสร็จแล้ว คุณก็จะเป็นอย่างนี้อย่างที่เห็นเลย คุณสามารถไปปรับแต่งอะไรได้ตรงนี้เลยนะครับ อื่นๆใช้ได้ของการเป็นดีเจอันนี้การสตรีมนะครับผมขอเป็นการสตรีม แต่อย่างหนึ่งนะครับ การเป็นสตรีมมันต้องยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการยืนยันเบอร์โทรศัพท์ นี่การสร้างห้องนะครับ การสร้างห้องชื่ออะไรก็ได้ครับ password ไม่ต้องใส่ก็ได้ ถ้าคุณอยากให้คนอื่นเข้า ไม่ใช่สร้างห้องได้นะครับ ขอจบการรีวิว TalkTalk อย่างนี้เลยนะครับ แล้วคุณก็สามารถโหลดเกมเล่นได้อย่างง่ายๆผมโหลดฟีฟ่าแล้ว ถ้ายังไม่โหลดคุณก็กดแล้วกดตรงนี้ไปเลยนะครับ ไม่ใช่ปะ ไม่อีกฝั่งกดตรงนี้เลย เพื่อความเร็วนะครับ นี่ครับ ผมโหลดแค่2เกม PB กับฟีฟ่านะแต่ไม่ค่อยได้เล่น ครับ ขอจบการรีวิวการีน่าและการดาวน์โหลดการีน่าและ TalkTalk เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ